แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบ Blue Lock ครับจะมาเล่นกับ
ล็อกไลบอล
Blue Lock Rivals
มาเล่น EP ที่ให้พี่ FC สอนเตะบอลเป็น EP
5 ล้าน
5 วันนี้พี่อะไรจะมาสอนเราคะ
พี่ปีเตอร์ เอ้ยไม่ใช่พี่ปีเตอร์
พี่ฟีฟ่า
หนูเห็นพี่เวียเข้าแบบมาด้วยแล้วพี่เฮ้ยพี่เอลิดอกบอลได้แล้วเมื่อกี้อ่ะเห็นไหม พี่เอลิดอกบอลไปแล้ว
อันนี้พี่เอเลเขาจะมายืนเชียร์เรา เอาบอลมา
แต่เขาเป็นประตูเลยผมจะเสียเปรียบอะเด็
เอามาให้พี่ฟีฟ่าสอน
ต้องให้เขาเป็นเล่นตำแหน่งอื่นอะ ไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรซ้อนเฉยๆแบบเล่นไม่เล่นหนึ่งหนึ่ง
ไม่เล่นหนึ่งหนึ่ง เล่นแบบสอนเล่นแบบสอนอ่ะให้พี่ฟีฟ่าสอน
เอา อย่าแย่ง
เอ้ยไม่ได้เอาไกเซอร์มาด้วย
พี่เอลีพี่เอลียัง อ่ะพี่ฟีฟ่าสอนเลย สอนอะไรบ้างเดี๋ยว
เอา
เลี้ยงบอลครับแบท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 มานี่ก่อนแบทมานี่ก่อน
แบทมาเรียนกับพี่ฟีฟ่าก่อน
เอาบอลมา ได้ละ
หัดรอบ
แบทเตะพื้นไปเรื่อยๆก่อนเตะพื้นมาเรื่อยๆเดินเดินฝึกไปเรื่อยๆมันจะแย่งยากมันจะแบบ
เดิน
อ๋อ
แย่งยาก
เวลาถ้าสมมติมีคนจะมาแย่งเราใช่ไหมให้เราวิ่งเตะอัดพื้นไปเรื่อย
เย็ด
อือฮึ
ๆอ่ะแล้วอะไรอีกแบทแมน
เตะพื้นไปเรื่อยๆ
ลิงกังกูลิงกูลิงกู
อย่าเพิ่งสอนยิงเข้าโกลสอนพื้นฐาน
ลิง โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
พี่ฟีฟ่าสอนน้องไปเลยนะหมามีจะไปจับให้
ไม่
โอเค
ไม่
อ่ะเอาบอลไป ไอ้แบทเตะพื้นไปก่อนอ่ะมองลงเตะพื้นแล้วก็เตะพื้นไปเรื่อยๆ
มองพื้นแล้วก็เตะด้วยเหรอมองพื้นด้วยเหรอ
ไปนู่นเลยเลย เออไอ้หันกล้องใส่พื้นอ่ะแล้วก็เตะไปเรื่อยๆ เตะไปเรื่อยเอออย่างนั้นแหละ เอาจนกว่า stamina จะหมดเลยเอาจนกว่า พลังงานจะหมดเลย มันจะแย่งยากอ่ะแบทงั้นแบทลองหันมาทางนี้ดูเดี๋ยวพี่จะลองแย่งดูอ่ะลองทำแบบนั้น พี่จะลองแย่งอยู่ เตะพื้นเรื่อยๆ
เอาใหม่เอาใหม่
ชุบนะมันแย่งยาก เฮ้ยมัน hitbox เลยวะเฮ้ย เฮ้ยมันไม่โดนจริงนะไม่โดนตัวนะเฮ้ย มัน hitbox เลยวะเนี่ยเฮ้ยชุบได้ละ
โอ้โน
อันดับที่สอง แบทโยนบอลขึ้นฟ้าเตะหันขึ้นฟ้าไปเลยแล้วก็พอบอลมาให้หม่งบอล
โอ้อันนี้ผมเรียนไปแล้ว เรียนกับ FC คนอื่นนะ
ไม่ใช่แบบเตะขึ้นฟ้าแบบเสยขึ้นฟ้าแล้วก็หม่งแหละ แล้วหันหน้าพอเตะขึ้นฟ้าปุ๊บหันหน้าลงนะรีบหันหน้าลงนะ
ใช่
แต่ข้างหน้ามันจะเอายาก ยาก
อ๋อ อันนี้ผมเคยทำแล้ว
อันนี้เร็วเกิน
ผมเคยทำแล้วอันนี้เอาจอดับ กดผิด
ระบือ
ลิงกังกูลีกูกู มันเมื่อกี้เครื่องผมมัน
แบทยืนอยู่นิ่งดิ แบทยืนอยู่นิ่งๆนะ
ลิงกังกู
ตอบ นั่นตัวละ
ลี เอาตา ลิงกังกูลีกูลีกูลี
โอชานกังกู
กังกู ลิงกังกู
เรียนต่อที่
อ่ะแบทเรามายิงประตูดูเดี๋ยวพี่จะโหม่งบอลออกให้
ประตู ตรงพี่ตรงนู้นเหรอ
อ่ะยิงมายิงมา เออยิงสูงๆนะ มันจะมีเทคนิคการป้องกันประตูอยู่
พี่เอเลียังอยู่ไหมนะ
ปึ๊บเอ้าบอลได้บอลได้ไปไป
พี่เอลีออกแบบแล้วจ้า
ปึ๊บเห็นไหม มันจะหม่ง
ลิงกังกูลีกูลีกูลีวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จูจ้าช่วย
แบทยิงแบทยิงสูงๆปึ๊บ เออ
Oh no.
Very good.
Oh no.
มันบอสแบทลองดกบอลเดี๋ยมันแย่งง่ายเลยดกบอลอ่ะไม่ค่อยใช้อะไร
ดิบเบิลผมรู้ดิบเบิล
ดกบอลอ่ะ ดกบอลอ่ะบอลกันแบทลองดกบอลกระโดดอ่ะกระโดด
ดอกบอล
อ้าวเฮ้ย เข้าแล้ว
อ้าวยืนข้างๆกดตรง พี่โกชนะเมื่อกี้
แบทดกบอลแบบเนี้ยดกบอลแบบเนี้ยลองทำแบบมันแย่งง่ายมากเดี๋ยว ที่โชว์มันแย่งง่ายขนาดไหน เอาเลยดก มีสองวิธีในการแย่งการหม่งแย่งกับถอยหลังแย่ง เดี๋ยวพี่ลองให้แบททำดูแบทส่งบอลมา บอส บอส เดี๋ยวพี่จะดกนะ
Oh no.
แบทใช้วิธีง่ายๆก่อนแบทเดินถอยหลังไปถ้าพี่ดก เพื่อจะสไลด์ ไม่ยอม
โอ้ย
แบทเดินถอยหลังนะถ้าพี่ดกอ่ะเอาเดินถอยหลังเดินถอยหลัง ข้างหน้ามันหลอกง่ายเลย แบทเดินถอยหลังไปเดินค่อยๆเดินถอยหลังไปถ้าพี่จะดก เดินถอยหลังมันจะแบบ ปึ๊บเห็นไหมแบทจะเอาบอลง่าย จะไม่ทัน แหละสาเหตุที่ไม่ค่อยใช้ดกเท่าไหร่ เออแบทนี่มันมีแล้วก็ลูกวอลเล่มันยิงลูกวอลเล่ได้นะเดี๋ยวไปดู
อุ้ย no
วิธีการยิงลูกวอลเล่ <coughs> วิธีการยิงลูกวอลเล่อ่ะเอา ทำงี้
พี่เอลิเข้ามาอีกแล้วเหรอ
กดยิงค้างมาเลยแล้วไปถึงบอล
no
แบทเตะมาวางบอลไว้ตรงนี้ก่อนวางบอลไว้ตรงนี้ แล้วไป เปิดรับทองเปิดทองเอาแบทกดยิงค้างไว้กดยิงค้างไว้
ยิงค้าง
ปล่อยกันปล่อยกันปล่อยกันอ่ะแล้วก็กดยิงค้างแล้วก็วิ่งมาใส่บอล กดยิงค้างแล้วก็วิ่งมาใส่บอล
กดยิงค้างแล้วก็วิ่ง
ปล่อยบอลก่อนปล่อยบอลก่อน ปล่อยบอลก่อนปล่อยบอลก่อน
กดยิงค้างแล้วก็วิ่งไปใส่บอล
แต่ยิงกดยิงค้าง
กดยิงค้าง
กดยิงค้างไว้ก่อนแล้วค่อยวิ่งมาใส่บอลอ่ะ เอายิงก่อนกดยิงก่อนกดยิงค้างก่อน
เดี๋ยวเรียนจากพี่ฟีฟ่าเสร็จแล้วไป 1v1 แข่งกับพี่เคพี่ที
อ๋ออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ให้พี่จะสอนให้ทำลูกวอลเล่
อ๋ออันนี้ผมเรียนไปแล้วผมเรียนกับพี่คนหนึ่งไปแล้ว
แต่แบทเอาบอล โอเค เล่นมาแล้วน้องลูกวอลเล่ แล้วก็อันตีของเร็วอ่ะ
ลูกวอลเล่เรายังไม่ได้เรียน
เลยนะ
แบท
เรียนไปแล้วไอ้ที่เตะกำแพงไงเตะกำแพงอะเขาเรียกเขา
แล้วก็เรื่องการส่ง แบทแล้วตอนส่งบอลอ่ะให้กระโดดด้วยนะกระโดดแล้วก็คลิกแล้วก็กระโดดแล้วกดคำว่าพาสอ่ะ กระโดดแล้วก็กดส่งกระโดดแล้วกดคำว่าส่งแต่แบทไม่มีเพื่อนร่วมทีมนะก็เลยส่งไม่ได้
ฮาร์ด
มันต้องไปฝึกก่อนต้องมีคนอ่ะ
กระโดดแล้ว ตอนนี้ผมคัดลอก skill ตัวละครพี่ไม่ได้อะพี่ใช้อัศวินอยู่ ตอนนี้พี่ใช้อยู่ใช้อัศวิน
ไก่
ไม่รู้จัก
เซอร์ ที่มีแต่ตัวระดับ world class อะไม่กล้าเปลี่ยนด้วย
ผมใช้ระดับ 7% ตัวละคร7ระดับ 7% น่ะ
เจนดารี่ เติมสองช่องไว้ไม่ ได้ world class สองอันเลย
ได้ใครเซอร์ไหม
ที่ได้นี่แหละไคเซอร์เนี่ยนะ ไคเซอร์ไคเซอร์ ไคเซอร์ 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 จุบเอา
จม
โอ้ย
กดสไลด์ผมมาสิกดสไลด์เลยสไลด์เลยนี่ไง
บล็อกเลยว่ะ
3 2 1สไลด์นะ3 2 1นะ3 2 3ไม่ 3
นี่บล็อกเลยว่ะเดี๋ยว
เอากด
อ่ะ
3 2 1สไลด์ เอา
ทำไมขามันไม่หักวะ
3 3 2 1ได้แล้ว อีกที3 2 1ออกไม่โดน 3 2 1
อุ้ยไม่โดน อันนี้วืด
โอ้ยสนุกดีอะค่ะเล่นสนุกดี3
ขาหักเลย
2 1สนุกดี
เอือขาหัก
3 2 1
เอือขาหัก
3 2 1
ไม่ไหวแล้วนะโกรธแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
3 2 1
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหว ผมไม่ไหว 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 ผมไม่ไหว
เอาเลย
ได้แล้ว เดินไม่ได้เดินไม่ได้เดิน ไปละ แล้วมันก็มีวิธี แบ็คมันมีวิธีแย่งกองมันมีวิธีแย่งกองหน้าเพื่อนแบบโคตรเกรียนเลย
สามสอง
แต่มันต้องมีท่าจับมือเด็มันต้องมีท่าจับมือเนี่ย
แบบไหน
มันจับไม่ได้ไปดูแล้วแต่มันเกรียนจริงนะว่าพี่แบบ ตอนยิงประตูได้ให้เพื่อนกดท่าจับมือแล้วให้เพื่อนมาจับมือแล้วก็ reset ตัวแล้วก็แยกตำแหน่งเพื่อนไปแม่งเลย
เออจริง
คือมันจะแบบมันจะตายคู่เลยอะถ้าจับ ดีไหมจูไว้จูไว้
อาซาวี
แน่ อะเด เลิกกันหยุดแน่ บอกเลยว่า เอามันเอามาเด ไปนะ ไปนะ
กินลานบานวัด แม่ดูเลยเมื่อกี้กรีด ขอตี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 เอามา โด หนูอย่าเปิดอันตีอย่าเปิดอันตีอย่าเปิดอันตี อย่าเปิดอันตีผมรู้ว่าพี่ได้อันตี
เดี๋ยวเสกให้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 ให้พี่อันตีก่อนให้พี่อันตีก่อนเสกอันตีได้
อ๋อโอเคได้แล้ว
คุกเข่าให้ฉันซะ
ひざまずけ、
บูล็อก
ブルーロック。
โอ้โห เอานี่ไปกินซะ
これを食え、
ไอ้เซย
負け犬。
พอใจแล้วเทละ
เอาไม่เข้า
แต่ละเทละเฟี้ยวหมดเกิน
อันตี
สุดท้ายก็ก๊อปไม่ได้เหมือนเดิม เอ้ยหรือ ulti ของเร็วมันก๊อปได้ปะ
น่าจะก๊อปไม่ได้
ลองก๊อปดิ
ก๊อปไม่ได้
มันสูงเกินไป
นาน
ทำไมตัวละครผมมันกด ulti กากามาเรียไม่ได้มันเขียนว่ากามาเรีย
ชาเมเลียนชาเมเลียน
มันกดไม่ได้ทำไม skill ผมกดไม่ได้อะกามาเรีย
ซาเมเลียน
ที่ใช้ระดับ world class มันก็เลยกดไม่ได้มีแต่ world class เนี่ยในทั้งคลังเนี่ย world class สองตัว
อ่ะ กดไม่ได้
ไม่ได้
แหว ผมเคย
มันต้องไปเซิร์ฟมันต้องหาตัวอื่นที่มันไม่ใช่ world class อ่ะแต่ก่อน world class
ก๊
world class
อปชีโร่ ulti ไปด้วย ulti ชีโร่มันเป็นตีลังกากลับหลังผมเคยก๊อป ulti ชีโร่
อย่ากดงั้นดิไปเล่นเลยไปเล่นเลย
มันกดเตะไม่ได้
โอ้
กดเตะแบบธรรมดาไปสิมันเป็นน้ำแข็ง
บอกเลยว่า ได้ยัง
skill พี่ เปิด ulti แล้วไม่ช่วยอะไรผมต้องการ cooldown มากเลยตอนนี้ cooldown ผมขอ cooldown
กูดาวนะ แบ็ค skill สองอ่ะ skill สองอ่ะใช้เป็นดีอยู่นะแบ็คเอาบอลมาเนี่ย
ทำไมไม่ได้ cooldown เลยอะ
ที่ปรับแล้วนะ no ability cooldown แบ็คเห็น skill ที่สองป่ะมันจะเขียนว่าอะไรนะ
เห็น โหมดโจมตี
ถ้ากดไปหนึ่งครั้งมันจะ defense อะไรสักอย่าง
เขียนว่าโหมดโจมตี กดตรงนี้เหรอ
แบ็คปรับก่อนปรับก่อน
ปรับ
ปรับให้มันเป็นอะไรป้องกันอ่ะ
โหมดป้องโอเค เอาอย่าเพิ่ง
แบ็คลองสไลด์ดูมันจะเร็วมันจะสไลด์เร็ว
ใช้เล็บโหมดป้องกัน เนี่ย
สไลด์เร็ว อ่ะลองเอามาเทียบกับไอ้โหมด attack โหมด
โหมดโจมตีคือทำอะไรอ่ะ
มันจะ ยิงแรงขึ้น ประมาณนั้น
อ๋อ
แรงขึ้นแต่
ว่าอยู่ทำไมมันไม่มี skill อะไร
มันรู้สึกว่าไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่
ใช่ผมก็ว่า
แต่ defense รู้สึกก็ช่วยอยู่อะเพราะว่ามันอันเนี้ย
ผมว่าผมอยากเป็นตัวละครมากที่สุดเลยนะอยากเปลี่ยนเป็นนางงิเซจิโร่มากเลย
ไอ้มัน
อยากได้ไคเซอร์แต่ไม่เคยได้ ไม่ใช่ผู้ผิดอยากได้อะไรนะ
แบะ
อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ต้องออกไปดูก่อน
แต่การมารู้ดีสุด
สกามารุมันระดับอะไรอะ ครับ
Epic epic ถ้าใช้เป็นมันจะเกรียนมาก บอกเลย
ผมเคยก๊อปท่ากากามารุแล้วแล้วก็เคยสุ่มได้กากามารุแล้วด้วย
ใช้เป็นมันจะเกรียนมากบอกเลย
เคยกองท่าตาตา ท่ามันเท่
ไม่นะ บอลชัน
โอ้โห
บอลชัน
สไลด์ เอา no no สไลด์สไลด์สี่ สไลด์ผมเลย3 2 1สไลด์
มืด
3 2 1สไลด์
เฮ้ยกดไม่ได้
3 2 1ขาหัก
เลือดขาฉันหัก ไปนะ
โอเค
นี่ไงค่ะ
ปิดคลิปก่อนปิดคลิป
พี่เขาจะสไลด์ไม่ใช่ไหมหมามีดูนะ
อืม
นี่ไงพี่เขาสไลด์มาเขาขาหักไปเลย
เอื้อ หัวแตกเลย
เอา
หัวแตกเลย
ปิดคลิปครับ
ไม่ อีกที
เดี๋ยวเล่นกับพี่คนอื่น
แน่โดนหลอกโดนหลอก
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ดิ่งแชร์คอมเมนต์ซอยจู